สวัสดีครับอยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมอีกแล้วนะฮะมาต่อต่อนะครับ หลังจากที่เราทำการล้างตู้แอร์นะครับไทเกอร์เครื่อง ห้า แอล เนาะ ล้างตู้แอร์แล้วนะครับ แล้วก็ เคลียร์ระบบต่างๆประกอบ ทีนี้เราจะมาลองสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ดูกันเนาะว่า มันจะแรงหรือเปล่า ตุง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 เช่ โอ้ปวดแตกเลยห่วย อันนี้ก่อนสตาร์ทนะเปิดกุญแจนะครับเอาแค่พัดลมแล้วก็ ของเดิมๆนะครับเอาอันนี้ผมไม่ได้ถ่ายดู เบอร์หนึ่งมันไม่ออกเลยนะอันนี้กดเปิดเบอร์หนึ่งนะครับ ก่อนล้างตู้แอร์นะ นี่ครับ นี่นะ มองไม่รู้เรื่อง นี่ครับมันจะออกครับ เบอร์สองก็ เนี่ยเบอร์สอง เนี่ย เบอร์สองเองนะครับ อันนี้แค่เบอร์สองนะ เบอร์สามนะครับนี่ นี่ครับเบอร์สาม เบอร์สี่ก็กระจุยกระจายแล้วนี่ เบอร์หนึ่งของเดิมเบอร์หนึ่งนี่ เบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่ห้อยลองแรงเลยนะอันนี้นี่จะมีนะครับนี่พัดลมนี่ออก ครับนี่ออกลมแรงด้วยนะครับเห็นไหม นี่ครับ อ๋อเดี๋ยวทำการเปิดแอร์นะครับเพราะว่า แว็ก ดูดอากาศเติมน้ำมันคอมแล้วก็เติมน้ำยาแล้วนะเดี๋ยวจะ อ่าสตาร์ทเครื่องให้น้ำยาเข้าระบบครับ สตาร์ทง่าย สตาร์ทง่ายแซมเปิดแอร์นะครับ ฝุ่นเยอะมากรถคันนี้ <laughs> รถรับผู้รับเหมานะครับมันฝุ่นเยอะอยู่แล้วโอ้ลมเย็นเลยเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์สอง ลมโชยโชย นี่ลมออกเลยนะ ของเดิมนี่ลมแทบจะไม่ออกเลยนะครับ ของเดิมนี่ลมแทบจะไม่ออกเลย โอ้เย็น เดี๋ยวปิดประตูก่อน ปิดประตูแล้วนะครับก็เวลาเราเติมน้ำยาเนาะผมก็จะเร่งให้สุดนะครับ หรือว่าเอาแค่เบอร์สามก็ได้ลมมันแรงแล้วนะครับแล้วก็เปิดน้ำยาให้เยอะ เวลาเติมน้ำยานะครับ แล้วก็รอว่า แอร์เย็นแค่ไหนนะนะครับ อันนี้นะนี่นะครับ ประมาณนี้นะ ไม่ได้จี้ใกล้นะครับจี้ห่างๆเนี่ย นะครับ ก็คร่าวๆคร่าวๆนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ แดดออกๆอ่าแล้วก็เพิ่งเติมน้ำยาได้แป๊บเดียวนะ ถ้าระบบนะครับ ระบบระบบหมุนเวียนนะครับ ดูดอากาศร้อนเข้าดี แล้วก็ผ่านแผงนะครับ แผงคอยล์เย็นได้ดีนะครับ หมุนเวียนเงี้ย ดูดจากอากาศร้อนแล้วก็ไปแปรสภาพให้เป็นอากาศเย็นนะครับ ก็คือแอร์เนี่ยมันจะทำงานคร่าวๆนะ เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆก็คือมันเป็นการ เอ่อเขาเรียกอะไรอะควบแน่นเหรอ คล้ายๆกับฝนตกเหรอ <laughs> นะครับ ก็คือ อ่า blower เนี่ยจะดูดอากาศร้อนที่มีอยู่ภายในรถนะครับ แล้วก็เป่าดันเข้าไปที่แผงนะฮะ ทำปฏิกิริยากับ น้ำยาที่วิ่งอยู่ในหลอดนะครับ เกิดการดูด ความร้อนนะครับ ควบแน่นกลายเป็นน้ำนะ นี่โอ้อากาศใน ห้องโดยสารก็จะลดลงลดลงนะครับ นะฮะแอร์นี่ไม่ได้ทำไม่มีหน้าที่นะแบบว่าอะไรนะผลิตความเย็นนะครับ คือแอร์นี่ก็จะมีหน้าที่ก็คือระบบ ดูดอากาศร้อนนะครับ ควบแน่นทำปฏิกิริยากลายเป็นน้ำโอ้โหดำน้ำไปเรื่อยเลยกู <laughs> สรุปแล้วก็แอร์มันก็ทำให้เย็นนะครับ ยิ่งอธิบายยิ่งงง อ่าขึ้นขึ้นลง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 ขึ้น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 ลงลงลงขึ้นขึ้นนะครับ ไอ้เครื่องนี่มันก็แบบดูเลยสภาพ อ่านี่ครับ แอร์เย็นเย็นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็ลมแรงนะลมแรง เปิดเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับนี่ อันไหนวะอันนี้เบอร์หนึ่งอ่า โอ้โชยเลยครับ สบายเลยนี่เจ้าของเจ้าของชอบเลย ก็ อันนี้คือแก้ไขพัดลมติดติดดับดับๆนะ <laughs> แต่รื้อตู้แอร์ทำเลยครับ เดี๋ยวเพราะว่าพอเราทำปลั๊กไปใหม่น่ะ พอทำปลั๊กไปใหม่แล้ว พอถ้าเราไม่ได้เห็นตู้แอร์สภาพตู้แอร์ภายในตู้แอร์เนาะ มันก็คือปัญหาคือเจ้าของจะเปิดสุดตลอด เพื่อให้ลมเนี่ย ได้ที่ร่างกายอยากจะสัมผัสได้นะ ทีเนี้ย <laughs> พอเขาเปิดอย่างเงี้ยเนี่ยนานๆบ่อยๆ โอ้ย มันไม่เย็นนาทีไว้มีอีกเบอร์หนึ่งไหมมีอีกเบอร์หนึ่งไหมเนี่ย นะพอใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ พัดลมร้อนนะครับ มอเตอร์พัดลมมันจะร้อน แต่ถ้าเป็นจังหวะอ่าหนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือว่าเบอร์สามเนี่ย หรือว่าเบอร์กลางๆเบอร์สองเนี่ยเนี่ยเบอร์สองก็แรงแล้วนะ ตอนแรกเนี่ย high เบอร์สุดเนี่ยแรงเท่าคล้ายๆกับเบอร์สองอะนะครับ ก็มันจะทำให้การทำความเย็น ได้ช้านะครับ อากาศอ่าอากาศร้อนเนี่ยที่ ดูดเข้าไปเนี่ย ผ่านแผงอ่ะมันแผงมันมันผ่านไม่ได้นะมันติดสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ แล้วพอแผงเนี่ย มันเย็นนะครับ มันเป็นน้ำนะมันจะทำให้แอร์ตัดเร็วนะครับ แอร์ตัดเร็วเกินไปนะแอร์ตัดเร็วเกินไปทำให้ห้องโดยสารเนี่ย มันมันไม่ใช่มันไม่ได้ตัดตามอุณหภูมิที่มันเป็นความจริงนะนะครับเพราะว่าแผงแอร์มันเย็นมาก ตัวอ่านวัดค่าอุณหภูมิ ที่ว่าควรจะให้ตัดมากตัดน้อยมันจะฝังอยู่ในในตู้นะ นะครับมันมันไม่ได้ไปอยู่ที่ห้องโดยสารนะนะครับมันไม่เหมือนพวกระบบแอร์ดิจิตอลล้ำๆนะครับมันวัดในในห้องโดยสารด้วยวัดในตู้แอร์ด้วยแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ พวกรถเก๋ง อ่ารถที่แบบแอร์เขาบอกระระบบเป็นดิจิตอลล้ำๆหน่อยนะ แอร์เย็นแล้วใช้ได้แล้วนี่เดี๋ยวปิดนี่เดี๋ยวมันก็ตัดนะครับ นี่นะแอร์ตัดแล้ว นะครับ แอร์ตัดแล้ว บางทีพอเปิดเร่งสุด ลูกค้าก็ต้องเปิดตัวนี้สุดด้วยเพราะว่าแอร์มันตัดเร็ว แผงมันเอ่อเขาเรียกอะไรแผงมันสกปรกนะครับแผงมันอั้นแผงมันตัน พอแผงมันตัน แผงเนี่ยมันจะเย็นมากเลยนะ แต่มันไม่สามารถ ให้ลมผ่านได้ พอลมมันผ่านไม่ได้มันมาเจอฝุ่นเจอคราบสกปรกเยอะๆฝังแน่นนะครับ แอร์ก็จะตัด ตัดทั้งๆที่ว่าในห้องโดยสารเนี่ยไม่มีความเย็นเลยนะครับ นะแล้วก็ลมก็ออกน้อยนะครับลมจะออกน้อยนะฮะอันนี้ก็คือพื้นฐานนะครับพื้นฐานการทำงานนะครับ blower ดูดอากาศร้อนภายในรถเข้าไปแล้วก็ อัดอากาศเข้าไปในผ่านที่แผงคอยล์เย็นนะครับควบแน่นแปรสภาพให้อากาศร้อนๆเนี่ยกลายเป็นน้ำนะครับ ก็ สิ่งที่ได้มาคือความเย็นนะครับเพราะว่าพอควบแน่นเป็นน้ำนี่อุณหภูมิก็จะลดลงเฉียบพลันนี่ มั่วซั่วกันไปนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับการรับชมนะครับไทเกอร์ แค่แก้ปัญหา blower ทำงานหนักนะครับติดติดดับดับ คันนี้นะฮะแล้วแต่แล้วแต่หน้างานนะครับ นะแล้วแต่หน้างานแล้วแต่เคสไปคันนี้ก็แก้ปัญหาตรงนั้นแต่ได้ประโยชน์เรื่องความเย็นของแอร์มากขึ้นนะครับ นี่แอร์ตัดแล้วนะครับ ตัดแล้ว สบายแอร์เย็นฉ่ำ ตัดแล้วมันตัดอยู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่อันนี้มันไม่ค่อยดีแล้วแหละนะครับ ไอตัวนะก็หาไม่เจอไปไว้ไหนไม่รู้อยู่สิบสี่นะครับนี่ แต่ถ้าเรามาจี้อย่างนี้นะครับ นี่ยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบเจ็ดองศานะครับนี่สามสิบเลยอ้าวมั่วซั่วไปแล้ว แต่อยู่ในนี้ก็สิบเจ็ดหน้าแอร์นะครับ อันนี้แอร์มันตัดอยู่นะยังไม่ได้ทำงานนะอันนี้แอร์เริ่มทำงานแล้ว ตอนแรกลมนี่ไม่ออกเลยนะ ลมแทบไม่ออกเลยนะครับ อืม หก ห้านะพอแอร์ทำงานมันก็จะดึงลงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยมันจะดึงลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ การรับชมนะฮะ ยาวไปบ้างช้าไปบ้างสั้นไปบ้างคลิปแต่ละคลิปนะครับก็เป็นสไตล์ของผมนะฮะ ก็เราคุยกันแบบ ง่ายๆเนาะคุยกันแบบง่ายๆแบบเหมือนเรายืนคุยกันต่อหน้านะครับ มีอะไรก็โทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด นะฮะเรื่องงานนะครับ สาธุสุขดิบ เอฟ ซี เป็นยังไงบ้างนะฮะ เอฟ ซี ทางใต้ก็ ดูแลสุขภาพด้วยครับบางทีช่วงนี้ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะฮะก็ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับก็อภัยให้กันนะฮะก็จะพยายาม หาอะไร เป็นเรื่องทั่วไปนั่นแหละแต่จะพยายามถ่ายให้มันดูแล้วรู้ให้มันดูลึกๆเข้าไปหน่อยนะครับ ถ้ามันสามารถอธิบายให้แบบชัดเจนได้ก็ จะพยายามอธิบายให้ฟังนะครับว่าอะไรเป็นยังไงนะ แล้วแต่หน้างานนะครับส่วนรถรุ่นใหม่ๆรุ่นล้ำๆก็ไม่ค่อยได้ทำนะเพราะว่าไม่ค่อยมีมาให้ทำนะ นะไม่ค่อยมีมาให้ทำนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ